ลูกแล้วอ่ะ แม่เลไลว่า
ก็แล้วมันใหญ่ๆ เปิ้นก็แป๋งมะแลงมะค่ำปู้นก่อนก้า
อ๋อ
เมื่อคืนปู้นก่อนก้า
ก็สมมุติเอาก้า สมมุติว่าบ่าเดี่ยวนี้เดิ็กแล้ว เอียกะ
มึงผ่อเนี่ย สมมุติเนี่ย เหื่อกูออกย้อยแผวก๋างหลังปะ
ให้ย้อยลงแผวขลำ ให้ยังมาจุ่ม
ก็มันจะสมมุติได้ว่า
เออ สมมุติเอาก้า
จะเป๋นปีละก้า
เออ จ้วยกั๋นบ่าเดี่ยวเนี่ย ผัวหนุ่มเมียสาวเนี่ย เอาเต๊อะ ถ้าสูเปิงอกเปิงใจ๋ไปอยู่ตวยกั๋น แม่ก็ตึงบ่ว่า ป้อก็ตึงบ่ว่าเนาะ ก็ไปฮิไปหา เอาไปสร้างเอาคนเดียวเต๊อะ ป้อแม่ตึงบ่มีหื้อนะ ป่าตางอะหยังห้าแก้วมันจะได้เลิกมันเปิ้นเนาะป้อเนาะ
แม่นละ ก็ต้องจ้วยกั๋นก้า
จ้วยกั๋น
จ้วยกั๋นฮิ จ้วยกั๋นหา
เออ มึงฮักกูแล้วมึงอย่างหนีไปปู๊นติ๊กๆ อะ
โอ้ ก็แดดมันลวงกูก็โล่นกะ
<laughs> โอ้โห ให้หนีมานั่งเป๊บ้างปะ
อ่ะ ไปปู๊น แดดมันไหล
ฮักกั๋นอย่างใดน่ะ
เนี่ยได้
แดดตอนนี้ แดดคืออุปสรรคของสองเรานะจ๊ะ
อ๋อ บ่าเดี่ยวนี้เจ้าอยู่ปื๊นนี่แล้ว
<laughs> เออ
เออ
จ้วยกั๋นหา จ้วยกั๋นฮิ
ก็จ้วยกั๋นหา จ้วยกั๋นฮิ
เกิดเป๋นคนใค่เจริญวุฒิ ถ้าเฮาบ่แควนจิก็บ่มีเข้าของ
เออ
สลึง 50 เก็บรีบเก็บฮอม มีสลึงหื้อมันจบก็หื้อมันครบบาท
เออ
มี 10 กิ๋น 20 มี 20 กิ๋น 30 ซื้อหุดเน่าติ๊กๆ แล้วมันจะวิดจะขาด เมากิ๋นก้าเหล้า เมากิ๋นก้าลาบ มันจะตุ๊กข์จะยาก เข้าหญ้าเข้าดิน มีสลึงหื้อมันจบ หื้อมันครบบาท เปิ้นว่าเงินบาทจะก๋ายเป๋นเงินแสน
เออ
สมัยบ่าเดี่ยวข้าวของอะหยังก็แปง มาซื้อก้าแก๋งกิ๋นต๋ายก้าเหล้า โจ๊กจ่าย โจ๊กจ่าย ถ้าบ่ฮู้เวลา จะเอาทรัพย์สินโภคาขี้หมาไหนมาเต้า จ๋ำไว้
ใผ
หาเนี่ย
เออ พ่อเลขากับแม่ดวงดาวนี่เปิ้นเป๋นตั๋วอย่าง
อ้าว
มาจ้วยกั๋นหา มาจ้วยกั๋นฮิ บ่ใจ้เหมือนธวัชอี่แม่เหย โอ้
อะหยัง
เอาเมียผยาเปิ้นไถ่ผ้า ลาต๋ำลานี่ปะโต้
ไผ
ตั๋วเก่าน่ะก่ะ
อ๋อ นั่นจ้างซึงอย่า
โอ้โห อันนี้ปกงงหัวขึ้นมา
ของฮานี่ ฮักเดียวใจ๋เดียว
โอ้ แต่ก่ะอี่แม่ อย่างธวัชนี่นะ ฮิบ่มากะ บ่คืนน่ะ ค่ำมาก็กิ๋นเหล้า เจ๊ามาก็แก้ง่วงอย่า เมื่อเจ๊าแก้ง่วง เมื่อแลงแก้ง่าว ดู
โอ้โห
โอ้ เฮาเยียะใดน่ะ พ่อ เอาอย่างป้อณรงค์ชัยนี่เปิ้นเป๋นตั๋วอย่างพ่องก่ะ เนี่ย เปิ้นมีลูกมีเต้าเนี่ย
เนี่ย
สร้างหลักสร้างฐานเนี่ย อายก่อ อายก่อ
เนี่ย บ้านเปิ้นงามเนาะ
เออ แล้วบ้านมันเหรอ โอ้
ปลูกต้นไม้เหีย ฮ่มรื่นเนาะ
เออ ข้าใดอย่างเปิ้นนี่มีปัญญาละวัด
สีแมงบ้งจะนักตะ บ่มีเนาะ แม่ดวงดาว
บ่มี บ่มี บ่มี
ตี้บ้านก็มีอะสามต้น
อะหยัง
ฟันขว้างมาละ
อะหยัง ต้นเนี่ย
หูกระจงเนี่ย
หูกระจง เออ
แมงบ้งมัน
เออ อันนี้เปิ้นบ่มี
ฮ่มจัดดี ฮ่มจัดดีอะ
บ่มี อันนี้เปิ้นบ่มี อันนั้นมันหนีจากสวนลำไยมาหรอ เพราะเปิ้นฉีดยาฆ่าแมลง มันก็หนีมาบ้านสูนะกะ
อย่างแม่ดวงดาวกับป้อณรงค์ชัยน่ะ
เออ
ฮิมาหาได้เก็บข้าวเก็บของนะ
แม่น
เปิ้นก็มองตวยกั๋น บ่ตี๋กลองแข่งฟ้า บ่ขี่ม้าแข่งตะวัน ก้อยเก็บก้อยก๋านไปเตื้อเล็กเตื้อน้อย ก้อยฮิก้อยหาเป๋นเงินเป๋นทอง เก็บเงินปันก๋ายเป๋นเงินร้อย จะกิ๋นนักหื้อกิ๋นเต้าป๋ายนิ้วก้อย กั๋นจะกิ๋นน้อยกิ๋นเต้าหัวแม่มือ
เจ้า นี่
อี่น้องผ่องวันหื้อจ๋ำผ่อเปิ้นไว้ จะไปอิจฉา หันเปิ้นใส่สายคอข้อมือ ข้างหื้อข้างฮือ ใจ๋ในบ่ตั้ง บ่าตี้ตั๋วเก่าจกใจ๋จกใจ๋แล้วบ่ฮู้เวลา ทรัพย์สินโภคามีเต้าใดก็บ่ค้าง
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยต้องหมั่นเก็บ หมั่นฮอมเอาอย่างอี้
จ๋ำไว้
ใผ
มึงอะ
เนี่ย
ผ่อไว้
บรรยากาศมา เสียงมันมืด
เอ๊ะ อ่ะ จ้างปี่เอาแหมใหม่
จ้างปี่
เอาแหมใหม่ เข้าใจ๋ เปิ้นจะแป๋งลูกแล้ว
เออ เดี๋ยวบ่ลมบ่เห็บจะ <laughs> เดี๋ยวจะบ่ได้ฮ้องเพลง ใจ๋เย็นๆ นี่แม่เหย ลูกก่ำลังจะเกิด
ยังบ่ได้แป๋งเตื้อ
แล้วกว่าจะเลี้ยงใหญ่ แล้วกว่าจะบวช ปู๊นนะ 3 ทุ่ม แล้วพอดี
เออ
เนาะ
เออ ก็ถึงว่าอย่าไปตากมันแดดมาสะแลนี่หะล่ะ
แดดมาสะแลเดียว
เออ มันบาดดักไว้อะ
ตะกี้โบสถ์จัดดี
มึงจะไปตากนะ แต่ว่าก็เนี่ย เอาใหม่จ้างปี่
สีเลเมา
สีเลเมา
มีลูกหื้อแม่น้อยเนาะ
เปิ้นว่าผัวบ่าวกับตึงเมียสาว บ่าเดี่ยวนี้แม่ดวงดาวเปิ้นได้ตั้งตอง
หา ต๊องแล้วครับบ่าเดี่ยวเนี่ย
มาละ
แม่ดวงดาวมาละ
ซ้ำว่ามีละอ่อนเปิ้นได้อุ้มต๊องเป๋นนักเป๋นหนา ได้มีเต้ามีลูก จะได้พันผูกแล้วนา เฮ้ยเจ้าท่านนา มันเถิงเวลามันต้องจัดใหญ่ อะหยัง
แม่ดวงดาวต๊อง
ซ้ำว่าอยู่ตวยกั๋น จ๋นได้ละมีลูกมีเต้า บ่าเดี่ยวแม่ดวงดาวนี้เล่า ซ้ำละมีเต้ามีลูก ตังในจะเป๋นแม่ญิงก็ว่าเป๋นป้อจาย มันจะเหมือนใผ แม่ก็ว่าป้อ
ตึงดีอกดีใจ๋ เมียฮักป้อณรงค์ชัย บ่าเดี่ยวอุ้มต๊อง
อันนี้มาเนี่ยป้อบ่งามเดี๋ยวก่อน
มาละ บ่เมินบ่นานจะได้มีไอ้น้อง เอาเป๋นสายข้องสายใจ๋ จะได้ลูกคนแรก ได้หมายได้แขวดของป้อณรงค์ชัยหนอ แม่นายลูกญิงลูกจาย ง่าวง่าว สะปื้ดซีนแช่แฮว่ะ
อ๋อ สูตรคุมมาร
อ๋อ สูตร
สูตรคุมมาร
เมียฮักสายใจ๋ของป้อณรงค์ชัยกู้เฝ้า บ่าเดี่ยวปามานลูกเต้า บ่เมินสองเฮาจะมีลูก ญิงจายดีใจ๋กับป้อณรงค์ชัย แม่ดวงดาวนี่อุ้มต๊องจัดใหญ่ โอ้โห
ซ้ำกะมานหัวสาว บืดกะเยือกหนาว บืดกะเยือกฮ้อน
อันนี้แม่ดวงดาวอะ โอ้ย อย่างว่าขี้ปูมโปโคกันละ อันนี้ต๊องน้องเมย์ว่าน้องมอด
บ่าเดี่ยวนี้ซ้ำตั้งต๊อง น้องจะเยียะอย่างใดกั๋น บึดกะเจ็บเก๊าเมาหัว อ๋อ บ่ฮู้อย่าอู้หื้อใผฟัง เฮ้ย เจ้าท่านนัวเหม็นตึงกิ๋นตั๋วเหม็นผัวตั๋วเก่า
อ๋อ ไอ้ดูแต๊
ก็ซ้ำว่ามันหัวสาวแม่ดวงดาวหนออ้าย บ่ฮู้จะบอกปี้ไทย ว่านี้ข้าใค่อยาก
อ๋อ ใค่อยากหยังแม่มัน
สักกำ ส้ม อยากกิ๋นเลือด โอ้ อยาก เออ บ่ใจ้เหมือนกั๋น
คนละเรื่อง
อ๋อ เป๋นว่าคนละเรื่อง
อยากกิ๋นส้มอีกอะ
เออ อยากกิ๋นส้ม อยากกิ๋นหยังบ่ฮู้อ้ายเหย
เมียฮักสายใจ๋ ใค่อยากไปกู้อย่างอี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ อ้ายเหย มันลุกยากนั่งยาก
ลุกยากนั่งยาก แม่ดวงดาวเติกต๊อง เติกไอ้น้อง ลูกฮักสายใจ๋ ตี้อยู่ในครรภ์มารดา ของแม่เจ้าอยู่ตังใน หนอ แม่ในระวังอันตราย จะไปเตียวไปตังนอก
เฮาก็บ่เกยมานกำเตื้อ อันนี้ขนาดสมมุติบ่ได้นะ มันลุกยากนั่งยากแต๊
ฟังเต๊อะคนต้องคนใส่ ฟังแม่น้อยเปิ้นสอนเปิ้นบอก จะไปอวดเตียวไปตังป้างตังนอก อี่นายจะไปแจ้งไปด่า นายเนาจะไปตักผีบ้า จะไปด่าคนเมา แม่น้อยเปิ้นตึงสอนตึงสั่ง
เปิ้นกะเจ็บเก๊าเมาหัว บ่ได้เบาะหลัว บ่ได้ตักน้ำ
สักอย่างอะ เป๋นหน้าตี้ของป้อณรงค์ชัย ป้อจะเยียะแตน
เป๋นหน้าตี้สูนั้น เธอไปตักน้ำนึ่งข้าวเยียะกิ๋น
ป้อไปตักน้ำก่อนเนอะ
ลุกก็ยาก นั่งก็ยาก มันลำบากเกิดเป๋นลูกแม่ญิง
ตักน้ำมาละ
เฮ้ย เจ้าท่านน้องตี๋นก็ปอบวม ตี๋นก็ปอไก่ เป็นแม่มานมันอย่างอี้ละได้แม่ได้
แม่มานเนี่ย
บ่ฮือกินเวทบ่ฮือกินหวาน บ่ฮือไผ่มานั่งไกล
สักอย่าง
อีแม่เปิ้นซ้ำบอกไว้ห้ามนั่งกาคันใดเกิดยา
นั่งกาหัวคันไดกับบดี
ก นอนใน บ่ฮือได้เตียวไปไกลไปที่ไหนห้ามก็ไปแอว
บดีตกตองก้อยนั่งกาหัวควันใดอีแม่สั่งไว้เฮ้อนายจำไว้
โอ้ยสู โอ้ยอี้ลำเหลืออีแม่เหย ลำบากอะ
เอวไก่บ้านละกะไปบ่ได้เพราะปิ่นห่วงตั้งลูกใส่ใจ เฮ้อนายก็อ่อยจำมากำแม่ปานเปิ้นสอนอีนายหนอแม่เนือนเฮาเป็นแม่เฮือนมีไส้มีลูก โอ้โห
แพ้ท้องแพ้ท้อง
ว่าหากใช่เอา หมิ่นสปะหมิ่นเข้าหมิ่นของสลีที่นอนมาหมิ่นแผ่วกู้เฝ้า หากมาแรงหากมาคอมหากมาเจ้าเอ็นดูแม่ดวงดาวขนาด แต่เฮาเมียฮักสมมานหัวสาวลูกยิงลูกใจคุณหมอก็บบอก
มันตึงบ่มีไผ่เหมือน8 เดือน9 เดือนลูกจะออกแล้วอะไรละละละ
ฮะ
อะไรละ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 อะไรละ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 
อันนี้ยังเจ็บม่วนป่ะเจ็บแต่ <laughs> อะไรละ
มันก็เจ็บมาเตียวเตียวเจ็บเอวลวดแผ่วเจ็บหลัง
อ๋อ
บืดก็พ้นแผ่วแหล่
บีบเพื่อแม่ไหม
ช่วยแล่ช่วยฮือบีบกำ
บีบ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 
เฮ้ยเจ้าท่านเดือนเพราะว่าเติงเดือนลูกใกล้จะเกิดอะไรโลซู
อ๋อ โอ้มัน9 เดือนป่ายน้อยแล้วนะเนี่ยแม่มันเติงเวลาแล้วลูกเนี่ยจะออกแล้วลูก
เอ็นดูตั้งแม่ดวงดาวซ้ำว่ากะลูกประเสริฐบัดเดี๋ยวนี้จะได้เกิดอะไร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 ขาใจโอ้ยสูโอ้
ใกล้ละ มาลั่นมาแล้วล่ะ แม่ลอย
แหบกำขาดใจแล้วเอาไปห้องบ้านพ่อมาลูกเขาก็อย่าคลอด
แม่ลอย
โอ้ย
จุงโปงนี่มีแม่จ้างเหรอ
โอ้ ย
แม่จ้าง
โอ้ ย
แม่จ้าง
โอ้
แม่จ้างแม่ลอย
โอ้ ย
จุงโปงนี่มีแม่จ้างเหรอ
อะไร อะไรอะไรอะไรโอ้ย
อย่างเจ็บท้องเหรอ
กูเจ็บตีนมึงย่ำตีนกู ปั้นตายโอ้ยสู้กับพ่อบอกพ่ออารมณ์เหลือ
หานึกว่าคม
ไปใจยายแข่งข้ามาย่า
แข้งคะไม่ลอยแม่จ้างไม่ว่าแม่จ้าง
โอ้ยโอ้ย
จะเอารถไปทางปุ้นกับไก่
สู ไปห้องรถกู
จะไปในเวียงกับไก่
ไปห้องรถกู้ภัยไปส่งไปห้องยาเลย
สมัยก่อนไม่มีกู้ภัยกู้แพ้อย่างว่ามี
เอา มันก็ ฮะ
ผัวบ่าวเมียสาวสมัยก่อนมันมีกู้โฮมกู้ภัยอย่างเช่นอย่างอะ
เอาอะไรเนี่ยใดเนี่ย โอ้
มึงเอามึงเบ่งขำบ้านเอาเบ่ง
ย โอ้ ยเดี๋ยวก่อนสู
ฮะ
ข้าเกิดนั่งบ้านนี่แล้วพายจะมาเป็นหมอ
เดี๋ยวฮาเป๋นหมอหื้อ
เดี๋ยว มึงเป๋นหมอได้อย่างใด มึงเป๋นผัวกู
เออ ฮาเยียะได้หมด
เดี๋ยวนี้มึงเล่นเป๋นผัวกูอยู่
เออ เดี๋ยวฮาเล่นแหมตำแหน่งนึ่ง เป๋นหมอ
อะหยังมาหลายตำแหน่งล้ำเหลือ
มันจ้างมาสองคนอะ
ปะโธ่ เดี๋ยวก่อน ก็มึงยังบ่เอาเป๋นละครมาเหียบ่าใหญ่
ฮะ มันนัก มันเปิงตี้อยู่ โอ้ แค่มาหมอกอี้อะ เมื่อว่าเต๋มบ้านป้อเป๊กอะ บ่าเดี่ยวเนี่ย มาพางเต๋มถุงละ เขาซี้ตะเกีย
โอ๊ย โอ๊ย
มันเป๋นอย่างใดล้ำเหลือแม่ แม่เอ้ย
ข้าก็บ่เกยเจ็บต๊องอย่างอี้กับเตื้อ
ถ้าจะหื้ออ้ายณรงค์ชัยเยียะอย่างใด
โอ้ ข้าเจ็บ
มันเจ็บอย่างใดแม่ดวงดาวจ๋า
มันเจ็บบ่จ้างจะบอกสู
บอกมาเต๊อะ
เมื่อต๋อนเข้าก็ม่วนใบม่วนเหง้าอะ แล้วต๋อนออกก็เจ็บใบเจ็บเหง้า
อันน่ะ อันน่ะ ต๋อนเข้าเนี่ยหีบคอหีบปาก ใจ๋มึงยาวเข้าแถวขลำปุ้น
ก็ต๋อนนั้นมันม่วน
ต๋อนออกมันเจ็บแหละ
โอ๊ย อาจ๋ารย์ ข้าเจ็บต๊องเนี่ย โอ๊ย
แล้ว โอ๊ย หาอย่างใดดีเนาะ โอ๊ย สมัยก่อนมึงว่ามันจะมีกู้ภัยกู้แพะอย่างนะ
แล้วอย่าได้ โอ๊ย
เออ เดี๋ยว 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 อด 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 เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เหง้าต๋าย มึงจะสวะกู มึงก็บอกกูก่ะ ดีก่ะ แข้งกูบ่ปื๊ดไปกลาง
ฮาจะฟั่งไปฮ้องคนมาจ้วย ฮาจะไปฮ้องแม่น้อยกับแม่ป่านมานะก้า
แล้วมึงอย่าไปฮ้องเปิ้นมาแล้วกูเหรอ
เออ
อย่าได้
มึงเจ็บต๊องอยู่บ้านนี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เวลามึงจะสวะ มึงบอกกูก่ะ
มึงเตรียมไว้
เออ อ่ะ โอ้
เออ มือเตาไว้
โอ๊ย
เนี่ยอย่างไร
โอ๊ย
เออ หาฮู้ละ มันจะไปออกอย่างไร ผ่องผัน
อะหยัง
แง่วต๋าย
อะไร
มึงจะเกิดลูกแล้วมึงมันหนีบหีอะ มันไปออกว่ะ
เดี๋ยวไอ้วัด ก็เกิดใหญ่มากูก็บ่เกยมานลูก กูก็บ่เกยเกิดลูกกำเตื้อ แล้วกูจะไปฮู้ได้อย่างใด เวลาเปิ้นเกิดลูกเปิ้นเกิดอย่างใดอะ
มันหนีบขาจะเอียบ มันจะฟั่งออกอะ
เอ้า
เกิดลูกมึงอะ อ้ากะ
โอ้
มึงอ้า
โอ้
เอีย เอีย
เดี๋ยว แม่ไหล เกิดลูกมันต้องอ้าปันอี้ก่อนกะ
อ้าอี้อะ แม่ไหลว่าก่อ แม่เนาะ อ๋อ เปิ้นขึ้นขายยาง เปิ้นถึงอ้าอี้หมดหรู
เดี๋ยว
เออ แม่เนาะ
เดี๋ยวคุณหมอ มึงเป๋นหมอแต๊ก่อนไปเลย
เออ แม่นละ แม่นกะ
อย่าเจื้อมันได้
เปิ้นอ้าอี้อะ เดี๋ยวก่อน ขยับแหมหน่อย
โอ้ ไอ้ห่านี่ไว้ โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ มึงก็ถูลู่ถูกังกูขนาดได้ โอ้ย แม่เหย ผ่อเหรอ
เออ เนี่ย เนี่ย ไปเอาขึ้นขายยัง ไอ้หลวงแม่ดวงดาวก็เจ็บ อ๋อ เจ็บใจ๋กำแรก 10 นาทีก็คายเหียเตื้อนึ่ง
เออ
จากนั้น 5 นาทีเจ็บก็คายเหียเตื้อ มันจะถี่ขึ้นถี่ขึ้นลูก
อย่างใดก็
เออ เออ แล้วมันก็คายไป บ่มีอะแขนป้อณรงค์ชัยนี่นะ
หยัง
มีก้าฮอยเล็บแม่ดวงดาว
โอ้ เจ็บแหละ
เจ็บแม่ ป้อณรงค์ชัยอยู่ขอบเตียงเฝ้าลูก
เออ
เออ เพราะมันเจ็บมาจืดนี่ เล็บ 5 นิ้วนี่ยักเต็มแขนป้อณรงค์ชัยอะ
ประเดี๋ยวเนี้ยกูเจ็บละ มึงยักแขนกูเจ็บ
แล้วมันจะคายมากำนึ่ง
อ๋อ แล้วเยียะใดต่อ เออ เยียะใดต่อประเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้เบ่ง
คุณหมอเยียะใดต่อประเดี๋ยวนี้ เจ้าเจ็บต๊องขนาดคุณหมอ
เดี๋ยวคนไข้เตรียมเบ่งเลยนะ
เบ่งเลยกะ
ใช่ เดี๋ยวพ่อหมอจะช่วย
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวคุณหมอจะเอาออกเอง
เดี๋ยวคุณหมอ ลมเบ่งบ่มาเตื้อ
ฮะ
ลมเบ่งบ่มาเตื้อ
เดี๋ยวตีนสิ้นอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ โอ๊ย โอ๊ย หมอเบ่งได้หรือยัง โอ๊ย หมอ อะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย หมอส่องผ่อหีเจ้ากะ
สวัสดีตีนสิ้น
โอ้
ขยับขึ้นมาหน่อยสิ ขยับตูดหน่อยสิ
โอ๊ย โอ๊ย หมอเบ่งได้หรือยัง
เอาอีก ยกก้นขึ้นหน่อยสิ เออ
โอ๊ย โอ้ อะหยังมาตุ๊กมายากอี้ลำเหลือ แม่ดวงดาว
อันนี้เบ่งเลย
อันนี้เบ่งเลยเนาะ
เบ่งเลย หมอจะดูละ หมอเห็น
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
แหม โอ้ มีตดโชดมาเลย
ขอโทษค่ะคุณหมอ หนูเจ็บต๊องล้ำไป หนูก็เลยหลันตดออกมา
ขมลงคอหมอกึกเลย
อ่ะ ทำยังไงต่อคะ
เอ๊ะ คนเบ่งลูกนี่ขี้สดตดหลำอี้หมดกั๋นแม่
ก็ไปฮู้ยาย
ฮะ
ไม่ไรอีกอะกะ
เหมือนกั๋นหมดนะเนาะ
แล้วถ้าอีกอะกะ
ขี้สดตดหลำเอี้ยนะแม่เนาะ เกิดลูกอะ
เออ อีกอะกะ
อ่ะ เบ่งใหม่ คนไข้เบ่งใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่เนาะหมอเนาะ
เบ่งใหม่สิ อ๋อ น่าจะเห็นหน้าเด็กแล้วนะเนี่ย
โอ๊ย ขจายมันออกมาแล้วกะหมอ
มันก็ออกมาแล้ว แต่ว่ามันก็ มันเติกผุมผูหน่อยนะ
อะไรเติกผุมผู
มันไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวหมอขอเอามือซวามดูหน่อยนะ
โอ๊ย เดี๋ยว มึงอย่าโจ๊กมาหาต๋ายอย่างในสิ้นนี่
อ๋อ ก็หมอไปอย่ามือกระลองเนี่ย กระลองเนี่ย กลางเนี่ย
อันนี้มึงโจ๊กเข้าเลิกละ หมอเปิ้นบ่ใจ้จะโจ๊กเลิกอย่างอี้ อันนี้ปอจะเถิงแล้วอะ
ไปเลิกตี้ไหนบ่เถิงแต่
บ่เถิงจะได้ มันจะเถิงแล้ว
น่ะ ถ้าเถิงก็ทราบแล้วกะ มาถึงเต้อลูก
อันนี้มันเล่นนอกบทแล้วเนี่ย
นะฮะนี่ดูหมอ
เออ
ประชาชนเนาะ อ่ะมันน้อยๆกะ นะ มันน้อยๆอ่ะมันมาถึงเต๊เตื้อ
จะไปโจกเลิกกะ
นะ เอาไหม
เล่นก็เล่นกะ
เอาไหมเอาไหม โอ้
โอ้ยหมอ
คุณแม่คุณแม่
ยังมาเกิดยากหมอ
คุณแม่ตอนนี้หน้าเด็กออกแล้วล่ะ
โอ้ออกมาแล้วกะ
ใช่ละ อ๋อคุณแม่คุณแม่ อันนี้ดูเห็นปากเด็กแล้วล่ะ
ฮะ หันหน้าลูกเขาแล้วกะ
ใช่มีเขี้ยวซี่เดียวอ่ะ
โอ้เดี๋ยวคุณหมอ ลูกข้าเจ้าอย่ามาเขี้ยวขึ้นเว้ย
มันอยู่ในท้องนานหรือเปล่าไม่รู้สิเนี่ย
แล้วเป็นยังไงหมอ
อ๋อลอกลิ้นเสียหมอไม่แฮะ
โอ้
ดูสิเนี่ยหิมปากเศร้า
หมอ
คือเลือด
บัดใจหมอ หมอนี่ก็ได้
ฮะ
บ่ฮู้เรื่อง
อย่างอ่ะ
มันบัดใจหน้าลูกเจ้า
เอ้าไม่ใช่หน้าเด็กแล้วอะไรล่ะ
หีหนู
โอ้ โห คนไข้ก็ชื่อง่าว
โอ้มันนี่มึงเป็นหมอแต่ก็ว่าหมอปลอมเนี่ย
หมอเรียนมาหมอรู้เมื่อกี้หูเด็ก
<laughs> อ่ะคุณหมอเข้าใจ
เบรกใหม่สิเบรกใหม่สิ มันใช่แล้วนะคนไข้
มันคือลูกหนูเหรอ
น่ะมันหัวออกก่อนน่ะ
อ๋อ
น่ะดูสิน่ะ
อะไร
โอ้โหอยู่ในท้องนานนั้นน่ะ
ยัง
ผมเต็มกระหม่อมเลยน่ะ งอมางอดมาเงี้ยน่ะ
เดี๋ยว มาใจแล้วหมอ
ฮะ
อันนั้นมาใจหัวลูกละ
อะไรอย่างอ่ะ
หมอนี่ก็ได้
ก็ผมเต็มเลยน่ะ
มันบาใจมันบาใจหัวลูก
เอาแล้วอะไรอ่ะ
หัวเน่ากู
โอ้โห
ไป บะมีละ
หากันนึกว่าผมละอ่อนออกละ
บะมีละ เอาไหม
เอาออกออกออกแล้วหมอช่วยนะ
หมอเข้าใจ โอ้ยหมอเจ็บอะไรเจ็บหมอ หมอเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้
ว้า โอ้ย หมอรีบหมอลืมโกน
หมอนี่ก็ได้อ่ะ
หมอลืมโกน
มีดโกน3 บาทมาได้ยังบ่ซื้อมาหมอ
หมอฟัง หันเด็กมันเมนหัวออกมาหมอ
รู้สึกว่าตอนนี้หมอถ้าอย่าเกิดนักผมก็เลยเริ่มบาง หมอ
ของคนไข้ทำไมเหลือปลาเข็มปลาคาคนนั้นเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เจ้าเป็นสาวมาจนถึงมาเดียวเนี่ยกับบักโกนกำเตือบ
นี่นะ เอาดกเตะดกว่าแล้วเนี่ย
เปิงดีแล้วหมอ
หมอขอเอาเป็นวิกเลย
เออ เปิงดีแล้ว
วิกหมอย
โอ๊ย หมอกระจายเจ็บท้อง
ฮะ จะเกิดแล้วเหรอ
โอ๊ย
โอ๊ย จะเกิดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
และแล้ว
โอ๊ย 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 โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย มาละ ข้ามเนาะ ข้าม น้องเมย์เกิดไปละ อันนี้เป๋นน้องมอสละ เพราะมันจะข้ามละ โอ้ย โอ้ย เอาผ้าอ้อมมา ผ้าอ้อมมา ผ้าอ้อมมา เอา โอ้ย เอา โอ้ย
โอ้ เกิดออกมาแล้ว โอ้
เออ
โอ้ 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 คุณหมอเอาลูกมาหื้อแม่ดวงดาวอุ้ม
แม่นละ
เดี๋ยวนี้แม่ดวงดาวอย่าเอานมหื้อลูกกิ๋นก่อนเน่อ
เดี๋ยว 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 พ่อพันธุ์
อะหยัง
มันมีบทหื้อลูกกิ๋นนมด้วยกา
โอ้ ก็ยังอันนั้นกะ ก็ละอ่อนเกิดใหม่เนี่ย มันยังบ่ฮู้จักหัวนมมีตังใด ปะอย่า มันหลับต๋าอยู่หรอก
อ๋อ
มันบ่ใจ้ฮู้กิ๋นนม บ่ใจ้จ้าง แม่ดวงดาวเลยต้องเอานมซุกเข้าปากมันนี่หรอก
อ๋อ เดี๋ยว ถ้ามีบทหื้อลูกกิ๋นนม หาเล่น หาเล่น
โอ้ ไอ้นี่อย่างใดเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย
แม่นั่ง แม่นั่งเลย นั่งเลย เออ
ก็ไอ้อย่างใหญ่นะ บ่าเดี่ยวเนี่ย ก็ตะกี้มันเป๋นหมอเกิดลูก
เออ หมดหน้าตี้หมอแล้ว
แล้วบ่าเดี่ยวนี้จะเอาลูกกิ๋นนม
เออ น่ะ หาเล่นแหมบทนึ่ง หาเขาเล่นเป๋นลูกเลย
เข้า
แม่นั่งเลย แม่นั่งเลย
ก็มึงอย่ามาเล่นหลายตั๋วอั้น
เออ มันสมจริงดี มันสมจริงเลย เอาเลย มีบทกิ๋นนมด้วยอ่ะ
มี
เออ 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 อันหาเล่นเลย <laughs> น้องมอสเกิด โอ๊ย
อ๋อ
โอ๊ย โอ๊ย
อ๋อ แกต๋าบ่แตกตักไว้แม่
คน
อ๋อ คนเนาะ
ไอ้ลูกหนู
โอ้ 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 เอาไปไห้อ้ายเอ๋ย ไปไห้อ้าย ดักเหีย ดักเหีย
แม่
ครับ
ฮ้องเพลงกล่อมอ้ายครับ
โอ้ เดี๋ยวแม่ฮ้องเพลงกล่อมอ้ายเนาะ อ้ายอย่าไปไห้เน่อ อ้ายเน่อ อ้ายหลับเหียเน่อ อ้ายมอสเน่อ
ครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเข้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่าง
แม่ แม่ แม่
อะหยังลูก
ลูกนอนบ่หลับแม่
อะหยังเพลงบ่ม่วนกา
ตะวันส่องแดด
ตะวันส่องต๋ากะอ้าย
ตะวันส่องต๋า
โอ้
มันห้ามต๋าแม่
โอ้ เนี่ยได้เหียน่ะ
เนี่ยลูกนอนสะดุ้งโยะๆ นะ
โอ้ แม่เอาผ้าปกบ่
เออ ลูกขอเปลี่ยนท่าดีกว่าครับ
อ่ะ เปลี่ยนก็เปลี่ยน อ่ะ นอนดีๆ เอา
แบบนี้มืดทึกเลยครับแม่
อ๋อแดดมาต้องตาแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ ตอนนี้ลูกมอดนอนสบายเลยครับมืดทึกเลยครับ
เอาไอ้หลับเห็นเออแม่อย่าฮ้องเพลงกล่อม
ครับ
แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอ
แม่ไม่ต้องดึงเข้านักก็ได้ครับ
ม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ
แม่ไม่ต้องดึงลูกเข้าครับแม่ครับ
เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่ อะยัง โอ้
แม่ครับ
อะยัง
ลูกนอนมาหลับครับ
ยังนอนมารับดิ้นโจดิ้นจง
มันอย่างได้หูแม่มัน บางทีมันก็มาอย่างเฝ้าปืนบางทีมันก็มาอย่างดอกคำพุจู้แม่
เออปิ้นจีบัดโฮบแต่เจ้าปิ้นจีพูดแต่เจ้าดอกคำบุจูนั้นบ้ามาแต่งขันใบสีฮัลโหลยังบ่พอ
มัน บางทีมันก็มาอย่างปลาหมึกจีอะแม่
โอ้แม่ก้าเปิ้นก็มาตั้งครัวอย่าขายครัวแล้วกะเห็นบืดดนตรีเปิ้นจะเล่นน่ะ
หลังๆนี่มันมาอย่างน้ำป่าคว่ำนี่
ฮะ โอ้ถ้าเป็นกินน้ำปลาบ่ใจหยังอ่ะลูกเฮ้ย
ประเด็นนี้แม่ได้ลูกบ่าวได้กะ
มินที โอ้ แต่บัดแต่ยังไงก็เกิกเดือกฮะ ไอ้วัดมึงจะไปนอนหงายมันจะจี้ไปทางกูเอาไปนอนสักแกงไปทางแม่ลายพุ่นเบ็ดไปทางแม่ลายพุ่น
อันนี้ได้เจือป้อนั้นลงใส่มาเต็มๆ
เอา
อันนี้พันดีพันทุ่งเป่ง <laughs> พันทุ่งเป่ง พันดี ใครเจเจือประกอบเอาทุ่งเป่งบน
โอ้
เนี่ย
เกิดออกมาแล้วเป็นป้อใจ
เกิดออกมาแล้วเปลี่ยนพ่อใจ
มา
ฮะ อะไรยัง
ก็เอาใหม่นะกะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าด้วยกันนะกะสู
อ๋อช่วยกันเลี้ยงลูกเนาะจะได้บวชปุณณะใหญ่มาเนอะ
เอาหมอนให้กำ
มาถึงเจ้าการมาเดียวเนี่ยมันได้บวช
โอ้กำลังเกิด
กำลังเกิด
กำลังเกิดออกโฮงยาเนี่ย
กว่าจะเลี้ยงใหญ่กว่าจะส่งเฮียนกว่าจะได้ยการกว่าจะปิ้งมาบวช
กว่าจะจบ
โอ้คนเท่ามาได้ลำวงอะวันเนี้ย3 ทุ่มมันอะจะแล้วอะ นี่แม่ <laughs> ขี้เหล้าผมเมาแล้วเมาแห่มากลุ่มแม่บ้านเขาพยุบแล้วนะ
เขาซ้อมยุบ
<laughs> อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ จ้างซองก็เริ่มโค้เข้าเลยแม่